สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีเรื่องราวเก็บตกข่าวจากการย้ายทีมในศึกไทยลีกดีลหนึ่งมาฝากกัน กับความคิดเห็นสุดเดือดของแฟนฟุตบอลชาวเมียนมาของสโมสรยาดานาบอน เอฟ ซี หลังจากที่ทีมรักของพวกเขาได้โพสต์แถลงข่าวปล่อยตัวอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญของทีมตามหลังอ่องธูออกมาเล่นในลีกสูงสุดของประเทศไทย โดยผู้เล่นคนนั้นก็ได้แก่มิดฟิลด์ตัวหลักของทีมวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างเลงโบโบ ที่มีดีกรีเป็นถึงรองกัปตันทีมยาดาดาบอน เคยสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติชุดซีเกมเมื่อปี สองพันสิบเก้า และก็เคยลงรับใช้ทีมชาติเมียนมาชุดใหญ่มาแล้วถึง สามสิบ แมตช์ที่เขาได้ย้ายมาร่วมทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลาครึ่งฤดูกาล โดยการย้ายทีมในครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นการออกมาค้าแข้งนอกประเทศเป็นครั้งแรกของเขาด้วย แต่ผมคิดว่าเขาก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาในเรื่องการปรับตัวมากสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าภายในทีมสุโขทัยเนี่ยก็มีเซ็นเตอร์แบ็กชาวเมียนมาอย่างซอมินตุนที่มีประสบการณ์อย่างโชกโชนในลีกไทยอยู่ในทีมอยู่ก่อนแล้ว แต่จากการย้ายทีมในครั้งนี้ของเลงโบโบ แม้ว่าจะสร้างความยินดีให้กับแฟนบอลเมียนมาจำนวนหนึ่งแต่ก็มีแฟนบอลของยาดานาบอนอีกหลายคนเลยที่รู้สึกไม่พึงพอใจกับดีลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วัน พวกเขาเพิ่งจะสูญเสียศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของทีมอย่างอ่องธูไปให้กับทีม Buriram United ในมูลค่าเพียง ห้าหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแฟนบอลของพวกเขาจะมีความรู้สึกต่อดีลนี้ของโบโบในครั้งนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลของทีมยาดานาบอนคนแรกนี่ได้มา complain ครับว่า คุณจะขายนักเตะออกไปหมดเลยเหรอ เราไม่ต้องการที่จะสนับสนุนทีมต่อไปอีกแล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้บ่นว่า ทีมแตกแล้ว ผมรู้สึกผิดหวัง ถ้าต้องการขายนักเตะทุกคนออกไปแบบนี้ก็จงเปลี่ยนชื่อทีมไปซะเถอะ อย่าได้ลดเกรดทีมของมันดาเลย์เลย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงสถานการณ์ของทีมยาดานาบอนหลังจากนี้ว่า เรากำลังที่จะกลายเป็นทีมอาร์เซนอลแห่งลีกเมียนมา ส่วนคนต่อมาก็ได้มีความคิดเห็นต่อการที่ทีมได้ปล่อยนักเตะออกไปอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ว่า มันก็แค่ธุรกิจ พวกเขาไม่ได้มีความต้องการพัฒนาในเรื่องของฟุตบอลหรอก ถ้าพวกเขาได้เงิน พวกเขาก็จะขายทุกอย่างและประเทศของเราไม่รู้วิธีที่จะสร้างความดึงดูดใจให้กับกีฬาพวกเขาไม่รู้วิธีทำเงินเหมือนกับชาวโลกเขา ลองมองไปที่ไทยบ้างสิ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อแล้วว่า ผมรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้แคร์แฟนบอลที่สนับสนุนทีมเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า ถ้าทำแบบนี้ก็จงยุบทีมไปซะเถอะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า ถอนทีมไปเลยดีกว่า อย่าได้ไปสร้างความอับอายใน เอ็ม เอ็น แอล อีกเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นครับว่า ผู้เล่นดีๆของเราถูกไทยคว้าตัวไปหมดแบบนี้ แล้วลีกเมียนมาของเรามันจะเป็นอย่างไร เราจะพัฒนาลีกอย่างไรโดยปราศจากผู้เล่นที่มีคุณภาพ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ประเทศไทยกำลังทำลายทีมของเรา แต่ในมุมของผู้เล่นเมียนมาแล้ว เงินเดือนที่นั่นมันก็แตกต่างกันอย่างมาก พวกเขาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องไป แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาโต้แย้งนิดนึงละว่า เราโดนทำลายอะไรไปสักเท่าไหร่ล่ะพี่ชาย ผู้เล่นอาชีพนั้นมีสิทธิ์ที่ได้รับโอกาสไปเล่นต่างแดนถ้าพวกเขามีศักยภาพมากพอ ซอมินตุนนั้นก็ได้รับโอกาสให้ลงเล่นที่นั่น ส่วนอ่องตูเองก็เป็นถึงตัวหลักของทีมตอนที่อยู่กับทีมโปลิสเทโร ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ในแง่บวกละว่า อย่าได้โมโหกันไปเลย เรายังคงมีผู้เล่นดีๆอีกมากในทีมยาดานาบอนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกับแฟนบอลคนต่อมาที่ก็มองว่า ทีมยอมรับข้อเสนอขายผู้เล่นระดับซีเนียร์ออกไป เพื่อที่จะให้ผู้เล่นเยาวชนของเราได้มีโอกาสได้ขึ้นมาโชว์ฝีเท้า ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองต่อการมาเล่นในประเทศไทยของโบโบว่า เขาควรที่จะได้รับโอกาสให้ไปเล่นในต่างประเทศนะ ผู้เล่นจำเป็นต้องคิดถึงเรื่องอนาคตของพวกเขา มาที่ชาวเมียนมาคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ถ้าคุณมองไปในแง่บวก ผู้เล่นของเราจะได้รับประสบการณ์ที่นั่น และเราก็ยังมีซอมินตุนที่เป็นผู้เล่นที่อยู่ในทีมนั้นด้วย ทุกอย่างมันก็ถือว่าดูโอเค โอเคครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนลูกหนังชาวเมียนมา หลังจากที่สโมสรยานดานาบอง เอฟ ซี ได้มีการปล่อยตัวเลงโบโบมาเล่นในลีกไทยกับทีมสุโขทัยยูไนเต็ด ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ